สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจากเบลเยียมวันนี้คุณอยู่กับช่อง With Gle วันนี้พามาดูตลาดต้นไม้นะฮะ ซึ่งเป็นตลาดวันอาทิตย์ จริงๆ <laughs> เกรมาอยู่เมืองนี้ตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่เคยได้มาตลาดต้นไม้เลยเพราะว่ามันอยู่เป็นวันอาทิตย์และปกติไม่ใช่เป็นคนที่จะตื่น เช้านะ แต่ว่าแบบ มันเป็นช่วงที่ดอกไม้สวยๆกำลังขายเลย ก็เลยแบบ ต้องมาตลาดให้ได้วันนี้แล้วก็จะต้องซื้อ ต้นไม้ที่เราอยากได้เนาะแล้วก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือมาถ่ายให้ทุกคนดูว่าตลาดเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย คน เดี๋ยวจะเริ่มจากร้านนี้ก่อนเนาะ คือแบบ ทำไมนึกถึงตลาดจตุจักรตอนที่เขาขายต้นไม้อะตลาดวันอังคารนะจ๊ะ คนเยอะมากทุกคนคือแล้วแบบ ต้นไม้ดอกไม้เมืองหนาวนี่สวยจริงๆ อันนี้พวกเลมอน นาวแล้วก็ส้ม คนเยอะมากเลยวันนี้ เกรไม่เคยมาเลยนะ <laughs> นี่คือมาครั้งแรกทั้งที่แบบ มาอยู่ตั้งนานแล้วเนาะคือมันเป็นวันอาทิตย์ไง ไม่ใช่เป็นคนที่จะตื่น วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ใช่เป็นคนที่จะตื่นเช้าเนาะ คือแบบ โอ๊ย สวยมากๆอ่ะ นี่ ทิวลิป ทิวลิปที่พร้อมจะเอาไปลงกระถางหรือว่าลง ในสวนนะ แล้วก็อันนี้คือ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มบานแล้วทุกคนเนี่ย คือเอาไปพร้อมปลูกแล้วก็รอให้ดอกเลย ทิวลิปก็จะอยู่ที่กระถางละ4 ยูโรเนาะประมาณ 4-5 หัว 6 หัวเนาะ ก็จะได้ 6-7 ดอก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะอิริส มีหลายสีอะทุกคน สีม่วงสีขาว เต็มเลยอ่ะ โอ้ยชอบมากๆเลยอ่ะ คือแบบต้นไม้ขายเต็มเลยทุกคนดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบให้หมดเลยนะ อันนี้จะเป็น ไฮยาซินกระดิ่งอ่ะ มันชื่อ bell hyacinth แต่เราไม่รู้ว่าชื่อภาษาไทยมันเรียกอะไรนะ ทุกคนสวยมาก แบบ คือที่มาถ่ายนี่คือซื้อไปหมดแล้วนะ ว่าอยากได้อะไรก็คือซื้อ แล้วเจ้าของร้านเนี้ยคือแบบใจดีมากคือเราก็ถามเขาเรื่องของหัวไฮยาซินอ่ะ แล้วก็คุยกันเราบอกเนี่ยเนี่ยจะเอาไปปลูกแล้วจะเก็บไว้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบว่า อธิบายโน่นนี่สุดท้ายคือพอเราเลือกหัวเขาให้เราเฉยเลยเธอ เราไม่ได้เขาไม่ขายเขาแบบเอาเป็นของขวัญให้เธอนะอะไรเนี่ยเยอะคาดูนะ เฮ้ยได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยเขาใจดีมากทุกคน แล้วดูนะ ดอกไม้เขาแบบจะสดๆดอกไม้เมืองหนาวนี่มันสวยจริงๆคือแบบ ยอมรับเลย นี่ดอกไอริส นี่ก็จะเป็นนาร์ซิสซัสแบบดอกเล็กนะ คือเขาจะขาย แบบทั้งหัวอย่างเงี้ย พอเราไปตั้งที่ระเบียงบ้านหรือในบ้านอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มบานไปเลยเนาะ แล้วก็พอบานเสร็จก็ค่อยเก็บไปหลังบ้านหรือว่า <laughs> โยนทิ้งหรือปลูกในสวนเนาะ นี่ my god สวยมากๆทุกคนดูสิ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันแต่มันสวยดี แต่ส่วนตัวจะชอบแบบที่เป็นหัวมากกว่านะ นะทุกคนดูสิ อยากเหมาไปทั้ง <laughs> ร้านเลยมันแบบสวยจนอดใจไม่ไหวจริงๆ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งเขาจะเขียนขึ้นชื่อไว้เลยนะ เราก็จะไม่ต้องถามมากแล้วก็บอกราคาไว้เลย แล้วก็ที่นี่คือแบบ เขาซื้อขายกันแบบคือเลือกได้ตามใจชอบเลย คือหยิบดูหยิบอะไรได้เนาะ แล้วก็จะเป็นโซนนี้ นี่ เป็นพวกหัวดอกไม้หัวทิวลิปเนาะ เนี่ย แบบทุกคนไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยอ่ะ คือแบบ นี่คือมาเหมาไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็ มี หัวของดอกไฮยาซินอ่ะ อันนี้เป็นดอกอะไรนะ ไซคาเมนเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเผือกเหรอ ไม่รู้อะไร บอน นี่ดอกหัวดอกทิวลิป คือแบบ ขายกันเป็นกระสอบอย่างนี้เลยอะทุกคน ไม่รู้เมืองไทยมันจะปลูกได้ไหมนะ คือแบบ เห็นแล้วแบบ โอ๊ย คืนนี้ถ้าเอาไปปลูกในสวนก็คือเขาก็จะพร้อมให้ดอกเลยนะ นี่ที่เราบอกว่าเขาให้เราไปเลยอะ 5-6 หัวเนี่ย คือเราก็คุยกับเขาไงถามว่าเราจะดูสียังไงอะไรอย่างงี้จะปลูกยังไงอะไรเงี้ยปรากฏว่าคุยกันแบบเขาคงแบบปลื้มมั้งที่เราถามอะเขาก็เลย ให้ไปเลยอะคือ6หัวนะ จริงๆคือเราไม่ได้อยากจะได้ฟรีนะทุกคนแต่เขาก็ให้อะเราก็โอเคแล้วเราก็เลยแบบซื้อต้นไม้อย่างอื่นของเขาด้วยไง คือแบบไม่ได้แบบเราซื้อแล้วเขาให้เรานะ คือเขาให้เราก่อนแล้วเราก็แบบถึงจะซื้ออะ คือ โอ๊ยคือเกรงใจไงรู้สึกแบบเราไม่ได้ซื้อของเขาแต่เขาให้เราอ่ะ ก็จะเป็นหัวดอกทิวลิปนะอย่างที่บอกนี่ สีแดงมีหลายสีขายนะ มันจะเป็นหัวอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยคือหัวของดอกทิวลิป นะฮะ เหมือนหัวหอมอ่ะทุกคนเหมือนเลย นะ คือพร้อมปลูก แล้วก็อันก็จะแล้วแต่สีนะฮะ เนาะ อันนี้ดอกอะไรอ่ะ Allium Gladiator เหรอ อันนี้เหมือน ก็หัวมันคล้ายๆกันหมดอ่ะทุกคนแต่ดอกมันอาจจะไม่คล้ายกัน นะ แล้วก็ โอ้เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยมันจะเป็นหัวอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกับหัวหอมเลยอะทุกคน โอ้ย รู้งี้มาตั้งนานแล้วแต่แบบ ไม่ตื่นสายไม่ตื่นเช้าไงเป็นคนที่แบบไม่เลยนะคะถ้าต้องตื่นเช้าเนี่ยแต่นี่คือแบบ ต่อไปฉันคงต้องตื่นเร็วขึ้นแล้วล่ะเพื่อที่จะมาตลาดวันอาทิตย์ แล้วก็ นี่มีอันนี้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าเลือกอะไรเลือกแบบ ภาษาไทยก็ไม่แต่สวยมากนะเวลาตอนเคยเห็นตอนที่แบบ เขาปลูกไว้ตามแบบข้างทางอ่ะทุกคนคือแบบ ดอกอะไรนะ เดี๋ยวต้องไปหาชื่อทีหนึ่ง แต่สวยสวยมากเหมือนกันอันเนี้ยต้องปลูกในสวนเนาะ นี่ คนเขาก็จะขายหัวกันอย่างนี้เยอะเลยนะ นี่ลักษณะของเขาก็คือนี่ มันจะเป็นแบบเป็นหน่ออย่างเงี้ยพอเราไปปลูกปุ๊บน่ะเขาก็จะแบบเป็นดอกเลยนะฮะ คือโอ้โห Amazing มากๆอ่ะคือ อาจจะไม่เคยเห็นอย่างนี้มั้งเราเห็นแต่ดอกไง โอ้ย นี่ถ้าอยู่แบบมีสวนนะจะซื้อไปทุกอย่างเลย <laughs> ชอบจริงๆนี่ทุกคน หัวของดอกลิลลี่ นี่ เป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นกลีบๆเนาะแล้วก็แบบ แต่ไม่รู้ว่าปลูกยังไงนี่น่าจะปลูกยาก นะต้องมีสวนอะ แล้วก็หัวก็ดูดีสมบูรณ์มากอะสดอะ พร้อมงอกอะอันนี้สีขาว โอ้ยท้าทายเหลือเกิน แต่เราไม่ได้ซื้อนะอย่างนี้เพราะว่าไม่น่าจะ work ปลูกไม่เป็นมันแบบ advance เกินไปเนาะ เป็นหน่อขายกันอย่างเงี้ย อ่ะมาดูต่อกันมุมนี้นะคะอันนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นแบบ ขายเป็นดอกไม้กระถางพร้อม ปลูกมากกว่านะฮะจะไม่แบบ เหมือนอีกร้านหนึ่งที่เป็นหัวต้นไม้เนาะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่ ก็จะมี มีต้นไม้แบบอันนี้จะเป็นต้นน่าจะเป็นต้นไม้เมืองร้อนนะทุกคนเพราะเขาทำไอ เนี่ยมีไอฮีเตอร์เอาไว้อะ เนาะเห็นว่ามีพวกปาล์ม เนาะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบโซนต้นไม้เมืองร้อน เพราะว่ามีฮีเตอร์ให้ อันนี้ต้นปาล์มต้นบอนทุกคน แพงมากเลย20 ยูโรนี่ประมาณเกือบ800 บาทอะ แล้วก็ ออคิดเนาะ กล้วยไม้นี่เฉยๆมาก เพราะว่าเมืองไทยเราสวยกว่าอยู่แล้วไง แต่อย่างอื่นนะคือแบบต้องยอมจริงๆนะ ต้นส้ม ลูกเต็มเลยอ่ะ ทุกคนดูสิ โอ้ยตายละ ไม่ไหวจริงๆ คือมันสวยมากๆอ่ะ โอ้ยมัน น่ารักจริงๆ เป็นคนที่ยอมแพ้นะ เห็นต้นไม้สวยแล้วแบบต้องเข้ามาดู ต้องเข้ามาถ่ายรูป และนี่จะเป็นต้นไม้ที่ชอบมากตอนนี้คือไฮยาซินเนาะ ก็จะมีแบบ เป็นหัวพร้อมออกดอกอย่างเงี้ย ร้านนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ร้านแรกที่เราซื้อหัวไฮยาซินเขาอะแบบร้านนั้นอลังการมาก ชอบมาก เดี๋ยวไปดูร้านอีกฝั่งเนาะ นี่แล้วก็ เฮเลบรัสเหรอ โอเค งดงามมากนะทุกคน อยากให้มาเห็นนะ โอ้ยทำไมเราพลาดไปยังไง ทำไมแบบ แต่เราก็มีครั้งแรกแล้วเนาะ อย่างน้อยก็คือครั้งนี้ได้มาตลาดต้นไม้แล้ว แล้วมันน่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งอะ เพราะมันเป็นช่วงของดอกไม้ช่วง ดอกไม้สปริงพอดีไง เรามาช่วงอื่นอาจจะไม่ได้เห็นดอกไม้เหล่านี้บ้างก็ได้นะ อันนี้เป็นหัวของ ต้นอะไรอะ Velvet Nymph ไม่รู้ต้นอะไรกัน หัวมันใหญ่มากนะทุกคน คือหัวแบบ เนี่ย หัวเท่าลูกมะพร้าวได้อะ ดอกอะไร เดี๋ยวต้องไปหาชื่อก่อนนะ มีหลายสีเลย หัวเขาก็จะแบบเป็นหัวหอมหัวใหญ่ๆอ่ะ นี่สีแดงสดใสเลยนะ Red Lion อยากได้ไปปลูกเลยอ่ะ ดูสิ มีหลายสีนะ นี่ก็จะเป็นพวกต้นไม้ประดับเนาะ เมื่อกี้เป็นไม้ดอก นี่สวยจังเลยอ่ะ น่ารักมากเลยแบบเล็กๆ ก็จะเป็นฝั่งนี้มันจะไม่มีแดดนะทุกคนก็เลยแบบเห็นแบบ เป็นอีก แบบหนึ่งนะ โอ้ตายละ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบจริง เดี๋ยวรีบเดินนะคนเยอะตรงนี้แล้วก็ไปดูในจุดที่เป็นดอกไม้อ่ะทุกคน สวยมากๆโอ้ย รู้เลยว่าเป็นคนชอบต้นไม้มากอ่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอะไรเนี่ยเลยอ่ะนี่ สีแดงๆเนาะ <coughs> ความน่ารักสดใสของดอกไม้นะ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูพระเอกของงาน ที่เราบอกว่าเราชอบมาก นี่เลยทุกคน หอมมากด้วย ดอกไฮยาซินนะ คือมีทุกสีแล้วอะที่บ้านอะ <laughs> แต่วันนี้คือมาแล้วเห็นแล้วก็แบบนี่ดอกเขาอัดแน่นมากเลยเห็นปะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึงดีกว่า พาไปดูจะได้เห็นแบบชัดๆ นี่ทุกคนเห็นปะ คือแบบ ดอกเขาจะเป็นแบบ อัดแน่นอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นปะ คือหอมแล้วก็หอมมากด้วยนะหอมแบบ เกือบอดใจไม่ไหวอ่ะเพราะว่า จะต้องซื้อแต่มีที่บ้านแล้วไงมีแบบทุกสีแล้วรอเขาบานอ่ะ เนาะแต่รู้สึกแบบอันนี้คือดอกแน่นมากอ่ะ ไม่รู้เขาใส่ปุ๋ยอะไรและนี่ก็จะเป็นสีขาว สี ชมพูแดงเข้มสี ม่วงอ่อนมันก็จะมีชื่อแต่ละสีให้นะทุกคนเราก็ไม่รู้จักชื่อแบบเขาหมดหรอกนี่สีชมพูจริงๆมันจะมีสีส้มด้วยเรามีนะสีส้มที่บ้านแต่ว่าของเราน่าจะสีเยอะกว่าอันนี้เขาน่าจะขายไปเยอะแล้วมั้ง อุ้ยมีหักด้วยอ่ะไม่รู้ใครทำหัก สงสารจังเลยอ่ะ หัวพวกนี้คือแบบ น่ารักมากอ่ะ แล้วก็นี่เป็นนาซิซัสนะฮะ เขาก็จะโตขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบ <coughs> สวยเนาะ สวยมากๆเลยอ่ะ คือต้องห้ามใจหนักมากที่จะไม่ให้ซื้อ <laughs> ดูสิทุกคนคือสวยมากอ่ะ สวยแบบ โอ๊ยตายละ ปล่อยผ่านไม่ไหวจริงๆนะฮะ ก็ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน <coughs> นี่คือตลาดมันก็กว้างนะระดับหนึ่งแต่เหมือนกับร้านมันยังมาไม่ครบอ่ะมันก็เลยแบบยังมีพื้นที่ว่างๆอยู่เนาะ แล้วก็วันนี้ก็อากาศดีมากด้วย โอ้ยโชคดีจริงๆที่ออกมาวันนี้ นะ โอเค คือตลาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบ ปกติ เลยคือก็จะมีทุกอาทิตย์เนาะทุกวันอาทิตย์เลยแต่ว่ามาอยู่ก็ตั้งนานแล้วก็ไม่เคยมานะ <laughs> เพราะว่าเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นว่า ไม่ใช่เป็นคนที่จะตื่นเช้าไง นะก็แต่วันนี้คือมีโอกาสดีได้ออกมาอากาศหนาวนะแต่ว่ามันมีแดดแล้วก็ คืออบอุ่นด้วยแดดแต่ว่าตัวอุณหภูมิต่ำนะคือตอนนี้คือประมาณ 4-5 องศา เราก็ เลยโอเคมาดูต้นไม้นะฮะแล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูไล่ตั้งแต่ร้านแรกเลยดีกว่านะเดี๋ยวพาไปเดินตั้งแต่ตอนทางเข้าตลาด นอกจากต้นไม้แล้วเขาก็จะมีเป็นลักษณะของ เป็นผักสวนครัวนะทุกคนเป็นเครื่องเทศเป็นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยก็จะมีแบบ ขายเยอะมากๆเลยนี่อย่างอันนี้ก็คือเป็น สาระแหน่เนาะมิ้นท์ แล้วก็ พวก เปปเปอร์มินต์พวก โรสแมรี่พวก เนี่ยมีไอ อะไรนะ ผักชีเนาะแล้วก็ต้นผักต้นอ่อนต่างๆที่เราแบบเอาไปปลูกต่ออีกสักพักนึงมันก็โตแล้วพร้อมเราตัดกินได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็จะวางขายนะฮะอันนี้ก็จะคือมันเป็นสมุนไพรที่แบบ ของคนยุโรปเขาใช้เนาะอย่างนี้คืออันนี้คือโรสแมรี่ หอมมากนะทุกคน นะแล้วก็อันนี้คือ รูบาบที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ ก้านสีแดงๆ นะ แล้วก็ รูบาบ สวยงดงามนะทุกคนเหมือนกับ แบบ โอ้มี สมุนไพรเยอะมากมายเลยที่เขาขายแล้วแบบเราไม่รู้จักนะแต่ว่า มันก็จะ คือ ดูดีอ่ะ เห็นแล้วว่าอยากซื้อกลับบ้านกันอันนี้ต้นสตรอเบอรี่นะฮะเดี๋ยวหน้าสตรอเบอรี่มันย่างเข้าสู่หน้าสตรอเบอรี่แล้วไง นี่อันนี้จะเป็น ผักอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร คล้ายๆกับผักชีอ่ะทุกคน พวกผักสลัด นะ ก็ ต้นหอมก็มีขายนะทุกคน หัวหอม <coughs> ก็ในโซนของผักก็จะมีไม่เยอะนะประมาณนี้แต่โซนต้นไม้ดอกไม้คือแบบ หลากสีสันอลังการมาก นะฮะ ก็ทุกคนพาดูตลาดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยววันหลังที่สัญญากับทุกคนเอาไว้ว่าจะทำคลิป รีวิวเรื่องของการเที่ยววุฒแบบ specific นะ ตอนนี้ตัดต่ออยู่นะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะทุกคนพอดีแบบไป vacation มาแล้วกลับมาก็คือแบบงานเยอะมากค้างก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปส่งการบ้านทุกคนเลยต้องขอโทษจริงๆนะงานยุ่งมากแต่ว่า หลังจากนี้ต่อไปทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัวแล้วนะทุกคนจะทำคลิปแบบลงให้อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิมนะฮะทั้งคลิปทำอาหารแล้วก็คลิปรีวิวต่างๆนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวันนี้นะฮะคลิปที่มาดูพามาดูตลาดต้นไม้นะเดี๋ยวถ้าวันหลังอากาศดีๆแล้วก็ ไม่ขี้เกียจนะเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีว่า ในแต่ละฤดูหรือว่าแต่ละเดือนเนี่ย ที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยต้นไม้ที่เขาขายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไหมนะฮะแต่เกรคิดว่ามันต้องเปลี่ยนไปแน่ๆอย่างน้อยคือพวกดอกไม้ในแต่ละฤดูมันจะไม่เหมือนกันเนาะเขาก็จะขายต่างกัน ดังนั้นเนี่ย ในตลาดเนี่ยก็น่าจะมีทำให้แบบได้เห็นความหลากหลายได้นะฮะก็เลยแบบคิดว่าคลิปต่อไปถ้าได้มาอีกเนี่ยดอกไม้ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะมันก็จะสวยคนละแบบยังไงก็ฝากทุกคนติดตามคลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่ามีคำแนะนำคำคอมเมนต์หรือว่าคำติชมอะไรก็เมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะเกรยินดีที่จะเอาไป ปรับปรุงนะเพราะว่ามือใหม่หัดทำคลิปแต่ยังไงก็ขอฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้นะฮะทุกคนยังไงก็ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย